สวัสดีครับผมตั้มพากินพาเที่ยวนะครับคลิปคลิปนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาชมบรรยากาศที่สวนนะครับก็ หญ้าทางฝั่งโน้นเริ่มจะขึ้นอีกแล้วนะครับ ก็มาดูกันนะครับ แต่ขึ้นไม่เยอะนะครับ ขึ้นเป็นต้นเล็กๆนะครับก็กำจัดไม่ยากนะครับเดี๋ยว ทำ ทางฝั่งนี้เสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวทำทางฝั่งนี้เสร็จก่อนเดี๋ยวก็จะมาทำฝั่งนี้นะครับเพราะว่าหญ้าต้นเล็กกำจัดง่ายนะครับไม่เหมือน ตอนที่มันโตมาแล้วนะครับเดี๋ยว ดูครับตรงนี้นะครับ นี่ ตรงนี้ ผมก็ทำใกล้จะ ถึงห้วยแล้วเดี๋ยวผมว่าจะเอา อ่าพวกกิ่ง ไม้กิ่งอะไรนะครับขึ้นมาสุมนะครับให้ อ่า เคลียร์พื้นที่ในส่วนนี้นะครับ ให้ ไม่มีพวกไม้พวกหญ้าพวกอะไร อยู่นะครับก็จะเป็น ที่ตกปลาได้นะครับไม่มี กิ่งไม้อะไรที่มาขวางทางไม่ให้เราไป ดูบรรยากาศที่ริมห้วยนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับก็หญ้าพวกนี้ก็จะสุมหมดนะครับนี่เดี๋ยวจะสุมหมดเลยนะครับ หญ้าคานี่ก็จะ ทำมาเรื่อยๆนะครับ ไม่เร่งนะครับ ทำเรื่อยๆ ตรงนี้ถ้านะครับ ตรงนี้ ถ้าหญ้าไม่ขึ้นเยอะอีกนะครับผมจะเอา อ่า เอาข้าวโพดนะครับมาปลูก สักห้าสิบหกสิบหรือว่าหนึ่งร้อยต้นนะครับ เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับ แล้วส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้ ก็ จะกำจัดหญ้าคามาเรื่อยๆนะครับโดยวิธีการขุดนะครับ นะครับแล้วก็เก็บหน่อนะครับเก็บหน่อหญ้าคาออกนะครับเพราะว่าจะเป็นการกำจัดหน่อหญ้าคาแบบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ ตอนนี้ก็จะ ครับ ก็จะมีข่านะครับมีข่ามีตะไคร้มี ผักชีไปเรื่อยนะครับมีข้าวโพดนะครับมี แตงนะครับ มะพร้าวกล้วยนะครับ ที่ปลูกอยู่ในสวนนี้แล้วนะครับก็ยังเหลือ ยังเหลือมะยงชิดนะครับ มะยงชิดได้ไปตอนไว้ ไม่กี่ต้นหรอกครับไปตอนไว้ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับผมจะพาเพื่อนนะครับไป ดูจันนะครับยามจัน แล้วก็ว่าจะเอาจันขึ้นมาไว้นะครับเพราะว่า หลังจากนี้ไปนะครับปลาคงจะไม่เข้าแล้วนะครับเพราะว่า น่าจะเป็น หน้าฝนไปแล้วนะครับอีกหน่อยก็จะเป็นหน้าฝนไปแล้วปลาก็ไม่ค่อยจะมีนะครับ ปลามีนะครับแต่ไม่เข้านะครับ ก็ รอปีหน้านะครับเดี๋ยว ไปกันเลยนะครับผม นี่ครับจะเป็นมุมอีกมุมหนึ่งนะครับ ของสวนที่ สวนของผมที่ทำไว้นะครับ โอเค เดี๋ยวนี่ครับใกล้จะถึงห้วยแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดู จันอันนี้นะครับแล้วก็ว่าจะเอาขึ้นมาเลยนะครับไม่ เอาไว้ แล้วนะครับเอาขึ้นเลยดีกว่า เอา เฮ้ยลูกเป็ดน้อย นี่ครับ เป็ดน้อย น่ารักเชียว เห็นไหมครับ ไม่รู้เขามาไข่ไว้ไหนนะครับ เพิ่งออกเลยนะครับผม คิดไปคิดมา ยังไม่เอาขึ้นดีกว่านะครับเดี๋ยว แต่ว่าเอาขึ้นดี เอาขึ้นดีกว่านะครับเดี๋ยวเอาขึ้นดีกว่า โอเคครับเดี๋ยวเอาจั่นขึ้นมาไว้ดีกว่านะครับเพราะว่า จะเป็นฤดูน้ำหลากแล้วนะครับก็ เดือนนี้ก็เดือนหกแล้วนะครับเดี๋ยวเข้าเดือน ปลายปลายเดือนหกก็เดี๋ยวมีน้ำหลากนะครับ เดือนหกเดือนเจ็ดนี่นะครับน้ำจะหลากก็เดี๋ยวเอาจั่นขึ้นมาไว้ดีกว่านะครับ ก็ขึ้นมาไว้แล้วนะครับก็มีหอย โอ้โหหอยตัวใหญ่มาก สี่ตัวเลยนะครับหอย ปูอีกอันหนึ่งตัวหนึ่งนะครับ หอยน่าจะ ปล่อยนะครับ หอยปล่อย นี่ ปล่อยหอยปล่อยปูนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดู อีก สองอันนะครับก็ไม่รู้ว่าจะ ปลาจะเข้าหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ๋อ ดูนี้ครับ อันนี้ลั่นนะครับแต่ไม่รู้ว่าลั่น อ่า จะได้ปลาหรือเปล่านะครับเพราะว่าลั่นหลายครั้งแล้วนะครับแต่ก็ได้ปลาเล็กนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม ก็เหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก็ เป็นปลากระดีนะครับ กับปูนะครับ ที่เข้าก็ เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นมาไว้แล้วนะครับ ขึ้นไปไว้แล้ว ปีหน้าจะไม่ได้เออปีหน้าจะได้ไม่ต้องทำใหม่นะครับ ก็ เดี๋ยวเอาขึ้นมาเก็บไว้นะครับ เดี๋ยวปล่อยปลากับปูก่อนครับ ปูครับ นี่ อันนี้อีกอันหนึ่งนะครับ ก็จะเอาขึ้นมาหมดนะครับ ไม่เอาไว้แล้วนะครับ ยังไงก็ต้องเอาขึ้นมานะครับ จะ เข้าสู่ ฤดูน้ำหลากแล้วนะครับ โอเค โอเคครับ ก็เอาขึ้นมาไว้หมดนะครับ ไม่ เอาแช่น้ำไว้แล้วนะครับ ก็ เดี๋ยว จะเอาไปเก็บนะครับ ไปเก็บไว้ที่ น่าจะเป็นเล้าข้าวนะครับ ไม่งั้นก็จะเก็บไว้ที่ที่ ปลวกไม่ เล่นงานนะครับ เพราะว่าปลวกก็เยอะเหมือนกันนะครับ ที่บ้าน โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ จะเอาตากไว้ที่นี่ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยเก็บ เดี๋ยวค่อยเก็บไปไว้นะครับ โอเคครับ คลิปคลิปนี้ก็ จะขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มากู้จั่นขึ้นมาไว้แล้วก็ เอาไว้ใช้ในปีต่อไปนะครับ ก็ได้กิน สามสิบสี่สิบ ตัวอยู่นะครับปลาช่อนนะครับ <laughs> ก็ได้กินเยอะอยู่ ปีหน้าก็น่าจะมาอีกนะครับ ปีหน้านี่หมดฤดูน้ำหลากนะครับ ก็จะเอาลงเลยนะครับ ก็โอเค เดี๋ยว ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ คลิป หากินหาเที่ยว ชีวิต แบบ วิถีบ้านๆนะครับ ก็ติดตามชมนะครับ เป็นการใช้ชีวิตแบบวิถีบ้านๆนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ก็ ฝากช่องด้วย ชื่อช่องก็ชื่อช่องใหม่นะครับ ชื่อ เปลี่ยนชื่อช่องใหม่นะครับ จากตั้มพากินพาเที่ยวนะครับ ก็มาเป็นตั้ม วิถีบ้านๆพากินพาเที่ยว นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ก็ฝากกด subscribe ไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิปต่อๆไป และรับชมคลิปผมต่อๆไปนะครับสำหรับเพื่อนเก่านะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ยังให้การสนับสนุนรับชม คลิปและก็หนังขายานะครับ สนับสนุนอะไรกันมาโดยตลอดนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ก็ ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม